จะมีร้านขายของฝากขายพันไม้เยอะแยะเลยนะคะ ทางไปสวนนายดำนะคะ เหลืออีกประมาณ1กิโลนะคะ ก็ทางเข้าจะอยู่ที่ปั๊มบางจากนะคะ โอ้ ถ้าเห็นกระสอบหรือถุงอย่างนี้จอดอยู่ ตกอยู่ที่ถนนนะคะ อย่าเหยียบหรืออย่าข้ามนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปเข้าไปฟันไปพันนะคะ เกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ทางไปสวนนายดำนะคะ ถ้าล่องขึ้นกรุงเทพนะคะ ก็จะอยู่ ขึ้นทางหลังสวนนะคะ ก็ไม่กี่กิโลนะคะ ไปทางทุ่งตะโกนะคะ ใกล้ถึงแล้วค่ะ ตีไฟเลยค่ะ อยู่ทางซ้ายมือนะคะ อยู่ใกล้ยูเทิร์นด้วยต้องระวังรถให้ดีนะคะ
เห็นแล้วค่ะนั่นไง
เจอแล้วค่ะ
นั่นเลยค่ะ
มีนมแพะบ้านคุณย่าด้วยนะคะ มีนมแพะบ้านคุณย่า
โอ้ยให้เพชรเหรอ
ก็ช่วงนี้เป็นช่วงวันหยุดก็มีรถเข้าออกเยอะนะคะ ทางเข้าก็จะเป็น ซอยนะคะ ถนนคอนกรีต เข้าไปก็นี่
เข้าไปก็เจอแล้วค่ะ
เดี๋ยวเข้าไป ไม่ถึง1กิโลนะคะ ตีไฟเลี้ยวขวา
แล้วขวาแล้วมันก็ไม่ไหว
ที่นี่มีกาแฟขี้ชะมดด้วยค่ะ มีบริการห้องพักด้วย คาดว่าวันนี้คนน่าจะเยอะเลยนะคะ
ก็มันแจกแล้วไง
จำหน่ายสับปะรดสีด้วยค่ะลูก มีพันไม้เยอะแยะเลยค่ะ หาที่จอดนะคะ
โอ้ รู้หัวใจด้วยจะไปถ่ายรูป
อ๋อ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันค่ะ
หัวใจสวยจังเลยอ่ะ
มีนักท่องเที่ยวมาค่อนข้าง เยอะอยู่นะคะเนี่ย แต่เราต้องวนหาที่จอดรถนะคะ
เฮ้ยบ้ นี่ก็สวยนะ
มีร้านอาหารด้วย โอ้มีรถมา
ทานข้าว ทานข้าวเสร็จแล้วจะเราถ่ายรูป ใช่ไหมคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปค่ะอ๋อมีบริการ ที่จอดรถด้วยนะคะทางนู้นเขาบอก
ต้องถอดต้องถอด โอ้ ใช่ไหม
โอ้ที่จอดรถร่มรื่นสบายมากค่ะ
โอ้ย มี เดือดเรื่องด้วย เดือด
น้องนโมพร้อมหรือยังคะลูก
พร้อมแล้ว
พร้อมหรือยั
พร้อมแล้วค่ะ
ง เราไปกันเถอะ
ไป